ปัญหาคือคุณแน่ใจได้ไง
ว่าวันหนึ่งมันจะไม่เจอ
ถูกต้องกับต้นทุนที่คุณต้องมาทำอะไรแบบนี้แม่งจ่ายภาษีอาจจะถูกกว่าสมมุติเมื่อกี้คุณอยากได้ข้อมูลจริงๆของธุรกิจอะแม่งยากมากเพราะคุณต้องไปลงบัญชีฝั่งลับๆของคุณแล้วแบบฝั่งลับเนี่ยจะลงบัญชียังไงแปลว่าบัญชีต้องทำงาน2รอบคือมันก็จะมีต้นทุนในการบริหารจัดการส่วนใหญ่อะปัญหาคือที่เขาชอบพูดว่ามี2เล่มหรือ2ชุดอะเจอจริงๆอะมันมีชุดหนึ่งกับข้อมูลมั่วอีกก้อนแต่ไม่ได้มีข้อมูลจริงๆในการตัดสินใจจะเป็นแบบนั้นเสมอพี่ไปสอนหรือคุยอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าบริษัทผมทำบัญชี2ชุดซึ่งมันยากมากนะสมมติว่าคุณมีของ10ชิ้นเนี่ยคุณอยู่นอกระบบ5ชิ้นคุณอยู่ในระบบ5ชิ้นลูกค้าอยากซื้อ6ชิ้นคุณจะลงบัญชียังไงให้มันครบคุณจะบอกว่าลูกค้าบอก6ชิ้นเอานอกระบบทั้งหมดเลยคุณมี5คุณยังไงดีวะอันนี้มันเกิดขึ้นได้แต่ว่ามันก็จะทำให้คุณอาจจะตัดใจลงไป5หรืออะไรก็ได้นะแต่มันก็จะเริ่มมั่วแล้วนี่แค่1รายการเหตุการณ์นี้มันเกิดซ้ำๆทุกวัน
อ่าอ่าอ่า ถูก และอีกมุมหนึ่งถ้าวันหนึ่งถ้าธุรกิจคุณน่าสนใจหรือมันเซ็กซี่พอมันก็จะต้องมีนายทุนต่างๆเริ่มเข้ามาสนใจแน่นอนเขาก็ต้องอยากรู้อยู่แล้วเฮ้ย
ขอดูงบหน่อยขอดูข้อมูลการเงินหน่อยซึ่งคุณอาจจะมั่นใจก็ได้นะแบบโอ้โหคุณซอมจะมาลงทุนกับบริษัทผมนะครับอันนี้งบที่ผมส่งสรรพากร
เออเป็นยังไง อ่า อ่า
เป็นงบมั่วนะครับคุณซอมไม่ต้องกังวลผมมีงบจริงที่ทำอยู่หลังบ้านให้คุณซอมได้สิ่งที่คุณซอมคิดเนี่ยไม่ได้คิดว่างบจริงน่าดูคิดว่าไอ้ห่ากูเชื่อมึงได้ปะเนี่ยเพราะอนาคตมึงอาจจะมีชุด 3ไว้หลอกคุณซอม
อ่า เปิดให้ดูได้ เออที่หลอกกูอีกทีนึง
งั้นเราไปทำชุดหลอกคุณซอมที่เป็น investor ซะหน่อยอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เราไม่ได้มีหน้าที่ในการไปตรวจสอบหรือบอกว่าใครต้องทำอะไรละกันแต่ว่าทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานความเสี่ยงถ้าคุณรับได้คุณคิดว่าวิธีการคุณทำให้คุณเสียเงินน้อยกว่า
เออ อ่า ถูก ถูกต้อง ครับ
ก็แล้วแต่